And I got way too many feels, way too much emotion. I don't even know what's real. I just say fuck it, keep on going. And I get deeper, I get deeper. Yeah, I feel I'm rolling. I can see you, yeah, I see you. I don't know, I think I'm rolling.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Nurseryus Channel นะคะ วันนี้นะคะเห็นเนิร์สมาในลุคใสเวอร์ <laughs> ใสอีกแล้ว ทุกคนก็คงจะเห็นชื่อคลิปนะคะ เนิร์สตั้งชื่อว่า Everyday Miracle ค่ะ คือที่เนิร์สตั้งชื่อแบบนี้เพราะว่าเนิร์สรู้สึกว่าทุกวันเนี่ยมันคือวันแบบวันพิเศษของผู้หญิงอย่างเราจริงๆนะคะ เพราะว่าผู้หญิงอย่างเราเนี่ยต้องการความมั่นใจ ต้องการความสดชื่นนะคะ แล้วถ้าวันไหนที่ผิวเรารู้สึกว่าแบบ ไม่ชุ่มชื่นแบบไม่อิ่มน้ำรู้สึกว่าแบบผิวแห้ง เราจะรู้สึกว่าแบบวันนั้นอะเราไม่มั่นใจเลยอะคือ แบบการที่อย่างเนิร์สอย่างเงี้ยการที่ผิวเนิร์สแห้งใช่ไหมเนิร์สก็จะแบบแต่งหน้าก็ไม่ติดแต่งแบบแล้วแบบวันนั้นมันแบบจะนอยมากแบบ วันนี้นะคะเนิร์สก็จะมาแชร์ trick นะคะในการดูแลผิวของเนิร์สแบบในทุกๆวันนะคะแต่บอกไว้ก่อนว่าเนิร์สเป็นคนไม่ใช้แบบ skincare เยอะเพราะว่าส่วนตัวรู้สึกว่าแบบเนิร์สไม่ใช่คนที่มีปัญหาเรื่องผิวเยอะอะค่ะแบบเป็นคนไม่มีสิวแต่ว่ามีสิวเสี้ยนนะคะแล้วก็เป็นคนผิวผสมก็คือจะมีความรู้สึกว่าแบบหน้าแบบมันช่วง T-zone อะไรอย่างนี้แล้วก็ จะรู้สึกว่าผิวแห้งในช่วงฤดูหนาวนะคะก็คือแบบทาอะไรก็แบบอย่างทาคอนซีลเลอร์อย่างเงี้ยก็เป็นคราบซึ่งเนิร์สเลยต้องแบบ หาวิธีแบบเติมความชุ่มชื่นให้กับผิวแบบหนักมากนะคะskincare ที่เนิร์สใช้นะคะส่วนใหญ่เนิร์สเน้นเป็นแบบพวก essence เพราะว่ารู้สึกว่าส่วนตัวรู้สึกว่าใช้ง่ายแล้วก็มันไม่มีความมันไม่มีความเยิ้มเหมือนแบบเวลาที่เราใช้แบบพวกครีมนะคะ ซึ่ง makeup วันนี้นะคะเนิร์สก็จะมาแต่งแบบลุคแบบที่ใช้ได้ทุกวันนะคะ everyday คือไม่เยอะจนเกินไปแต่ถ้าถามว่าเนิร์สแต่งลุคนี้แบบทุกวันไหมเนิร์สตอบเลยว่าแบบไม่ค่ะทุกวันนี้คือแค่ตื่นไปเรียนให้ทันก็ดีแล้วนะคะ makeup นี่ไม่ต้องก็ได้ค่ะก็เนิร์สเป็นคนที่ทำงานดึกนะคะคือทำงานยันเช้าได้แต่ว่าตื่นเช้าไม่ได้ get ปะ ใครที่สนใจลุคนี้นะคะแล้วก็อยากรู้ว่า trick ของเนิร์สเป็นยังไงนะคะอย่าลืมนะคะดูให้จบนะคะแล้วก็ ไปแต่งตามกันเย้
And I got way too many feels.
ก่อนอื่นเลยนะคะเนิร์สก็จะทำความสะอาดใบหน้านะคะด้วยการเช็ดด้วยโทนเนอร์ที่ปราศจากแอลกอฮอล์ค่ะ จากนั้นนะคะเนิร์สก็จะใช้ essence ค่ะอันนี้เป็นของ Claire A นะคะที่ไม่มีน้ำหอมนะคะไม่มีแอลกอฮอล์แล้วก็ ไม่มีพาราเบนนะคะซึ่งก็จะอ่อนโยนกับผิวเรามากๆแล้วเนิร์สชอบตรงที่แบบใช้ง่าย ก็คือจะให้ความชุ่มชื้นค่อนข้างโอเคเลยอย่างอันนี้นะคะสำหรับคนที่ผิวแห้งมากๆเนิร์สแนะนำให้แบบใช้คู่กับสำลีแล้วก็แปะเหมือนกับการมาสก์หน้าไว้นะคะเพราะว่าทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาทีหรือว่าจะเร็วกว่านั้นก็ได้นะคะ จากนั้นก็จะมาทาลิปบาล์มค่ะ อันนี้จะช่วยให้ปากเราชุ่มชื่นมากยิ่งขึ้นนะคะ เราชอบ primer ของ Golden Rose ตัวนี้มาก เพราะว่ามันได้แบบ Luminous Finish คือจะทำให้แบบหน้าเราดู glow อะพอทาออกมาเสร็จแล้วแบบดูสุขภาพดีขึ้นทันที Claire รู้สึกว่าแบบหน้านุ่มขึ้นมากค่ะ
หลังใช้
ฟินมาก
ต่อมาเนิร์ดก็ใช้ BB ค่ะ เพราะว่าลุคใสๆก็ไม่อยากลงอะไรหนักๆเนาะ ก็เลยใช้ BB แทนแล้วกัน แล้วก็ใช้คู่กับฟองน้ำ ก็จะทำให้แบบ blend ดียิ่งขึ้นนะคะ
Yeah, I think I'm
จากนั้นก็ใช้คอนซีลเลอร์นะคะ ปกปิดพวกแบบริ้วรอยหรือว่าจุดด่างดำที่เราไม่ต้องการให้เห็นนะคะ จากนั้นก็เหมือนเดิมค่ะ เนยชอบใช้ contour อยู่แล้ว เพราะว่าเหมือนจะทำให้แบบหน้าเราดูมีมิติมากยิ่งขึ้น แล้วก็จะทำให้แบบรองพื้นมันดูแบบกลืนไปกับผิวมากยิ่งขึ้นอะคือดูไม่ลอยเอาง่ายๆนะคะ จากนั้นก็ใช้แป้ง Press Powder ค่ะ เซตทุกอย่าง จากนั้นก็มาเขียนคิ้วกันค่ะ อันนี้เราใช้ Cosluxe Slim Brow นะคะ แล้วก็วาดโครงคิ้วก่อน จากนั้นก็ใช้ Eyeshadow คิ้วจาก Catrice ค่ะ Fill Everything นะคะ ให้คิ้วเราดูเต็มมากยิ่งขึ้น มาถึงการแต่งตาค่ะ อันนี้เนิร์ดใช้ Palette Nude นะคะของ Essence ค่ะ โดยใช้สีแบบออกน้ำตาลน้ำตาล เพราะว่าอยากให้มันดูเป็น warm tone นะคะ ก็จะแต่งไม่ยากมากลุคนี้ใช้แค่ไม่กี่สีเท่านั้น ติดตาสองชั้นนะคะ เพราะว่าเนิร์ดอยากให้ตาดูหวาน จากนั้นก็เหมือนกับเพิ่มให้แบบมันดูมีมิติมากยิ่งขึ้นค่ะ จากนั้นเนยก็ใช้สีดำนะคะ อายแชโดว์สีดำแทนการกรีดอายไลเนอร์ เพราะว่าอยากให้มันดูเป็นลุคที่soft soft นะคะ แบบไม่ได้แบบกรีด liner หนักอะไรขนาดนั้น แต่ขนตากันนะคะ แล้วก็ปัดมาสคาร่าทั้งแบบข้างบนข้างล่างเลย
Yeah, I feel I'm rolling. I could see you, yeah, I see you. I don't know, I think I'm rolling. Yeah, it's way too many feels, way too much emotion.
จากนั้นก็ติดขนตาปลอมกันค่ะ เนิร์ดใช้ข้างละ 2 ชั้นนะคะ ชั้นแรกจะเป็นเบอร์ 133 แล้วก็ชั้นที่ 2 จะเป็น 106 ค่ะ ก็คือมันจะได้แบบลุคแบบขนตาฟูๆแต่แบบ natural นะคะ ปัดแก้มวันนี้นะใช้ของใหม่ค่ะ Super Mom Blushing Blush อ๋อ ช่างมันเถอะ <laughs> อันนี้นะคะเป็นสีแบบออกชมพู น่ารัก แล้วก็มาปัด bronzer กันค่ะ เหมือนเดิมนะชอบใช้ของ The Balm นะคะ สีมันค่อนข้างตรงกับผิวดี จากนั้นนะก็มา light ดั้งค่ะ ขาดไม่ได้เลย ดั้งอันน้อยนิดนะคะ จะต้องแบบพุ่งขึ้นมา
Better with your family.
I got way too many feels.
ก่อนทาลิปนะคะ เนิร์สจะชอบใช้คอนซีลเลอร์ก่อน เพราะว่ามันจะได้แบบกลบรอย แบบ รอยคล้ำอะไรอย่างเงี้ยได้ดียิ่งขึ้น แล้วใช้สองสีของ Golden Rose นะคะ แบบสีอ่อนจะทาข้างนอกแล้วก็สีเข้มจะทาข้างใน ไฮไลท์ค่ะขาดไม่ได้ เพราะว่าผิวเราจะได้ดูแบบ glow มากแบบสุขภาพดีเหมือนแบบตื่นมาก็เป็นอย่างนี้เลย
You know what I mean? Yeah, we pour up till we go up. Ooh, and I got way too many feels. Not enough to forfeit. So many fucking bands.
อันนี้ก็จะเป็น finish look ทั้งหมดนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบนะ แล้วก็ลองเอาไปแต่งตามกันได้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Say it's 'cause they jaded, yeah, they jealous that I made it. Do you remember the first time I missed you in the basement? Back when we really didn't know it.